สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกคลิปนะครับ ที่บ้านลิงไอตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็ได้สัก 90% แล้วนะครับ การขึ้นจอ FC บอกว่าอยากดูบรรยากาศเยอะๆ ผมก็จัดให้นะครับ อยากดูบรรยากาศเยอะๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูเยอะๆเลย ทีมงานกำลังคือจะเสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ ถ้า FC อยากดูเยอะๆ ก็ไล่ดูทุกคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมลงไป 3 แล้วที่บ้านลิงไอผมลงไป 3 คลิปแล้วเนาะ FC บอกอยากดูเยอะๆ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูเยอะๆครับ อยากดูเยอะๆ เดี๋ยวจัดให้ครับ
เอกกลุ่มนั้นเขาอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยบอก
ครับเขาคงไปนู่นหมดเลยแหละครับ ช่างหวานเขาไม่มานี่หรอก <laughs> ที่ผมมานี่ช่างดีเจนุเขาถามว่าพี่จะมาไหมมาครับผมว่าอย่างเงี้ยเนาะผมเข้าใจคิดว่าเขาอยู่ท่าตูม <laughs> ผมก็เลยรับปากแล้วไงรับปากว่าจะให้ยืมไม้กันสั่นอะไรเงี้ยครับพอให้ส่งพิกัดให้ผมอ้าวเฮ้ยทำไมเป็นสีเกต <laughs> ว่าเฮ้ยทำไมเป็นสีเกตก็ผมมาสีเกตเขาว่าอย่างเงี้ยอ้าวโอเค เรารับปากเขาแล้ว ยังไงก็ไปอย่างเงี้ยครับ ผมมุ่งหน้าไปท่าตูมแล้วนะผมตีรถกลับเลย ตีรถกลับมารัตนบุรี ตกกระไดพลอยดีเจ <laughs> คำไหนคำนั้นครับ ว่าจะมาก็เลยมา แล้วเขาว่าโกหกเขาอะแต่หน่วยนู้นยูทูบเบอร์ไปเยอะแหละ คงไปรวมกันที่นู่นหน่วยนี้น่าจะมีผมคนเดียวหรือเปล่าก็ 90% แล้วนะครับ ก็ 90% แล้ว ถือว่า 90 ละถ้าไม่มีคนเต้นคืนนี้เต้นให้หน่อยนะครับ
เต้นอีกแล้ว
เต้นให้ผมด้วย เพราะผมไม่มีคนเต้นผมก็ลงคลิปไม่ได้
อย่างนั้นเพลงละ10 บาท
<laughs> เพลงละ10 บาท
เพลงละ10 บาท
แปะโป้งไว้ก่อน
ได้เลยได้เลยมีคนเต้นอยู่
เพลง
คือมื้อนั้นยังมีคนเต้นเลย
เมื่อนั้นมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะเขาก็ไม่ค่อยมากัน
มีอยู่แล้วคนเต้น
FC เขาบอกถ่ายให้ดูเยอะๆนะเมื่อกี้ ลงคลิปไปเขาบอกถ่ายให้ดูเยอะๆนะ <laughs> สายไฟนะครับ เยอะมาก ยาวเพราะว่ามันต้องใช้ระยะยาวนะครับ สายไฟ ตอนนี้หน่วย D559 จะปรับปรุงระบบไฟ อลังการมากเลยนะครับ โฉมใหม่ไฟกระพริบ เสื้อนี้เป็นเสื้อทีมยูทูบเบอร์นะครับ สังเกตจะมีช่องนักพัฒชาแนลด้วยนะครับ นี่ครับ จอก็ 26 เมตรนะครับ เบสก็ 48 ดอก นะครับ เจอกันคืนนี้ ลั่นทุ่งครับลั่นทุ่ง ตรงนู้นครับ ตรงเครื่องสาย ตรงนู้นฮะ มาดูบรรยากาศโดยรอบเป็นทุ่งนานะครับ กว้างครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆจะ5 โมงแล้วครับ5 โมงแล้ว5 โมงเย็นนะฮะ
เรียก เงือบคิวเงือบคิว เงือบไปเงือบ ตะวันไหนลูกน้องตะวันไปไหนแล้ว ตะวันไปไหนแล้ว เมื่อวานรถนั่งเขามันเอารถหนังมาชั่งในโรงสีผมอ่ะ ไอ้คนขับ ไอ้ทรยศน่ะ เขาอ่ะ เอารถหนังเขามาชั่งโรงสีผมที่ผมทำงานนี่เขาออกงานเมื่อวานผมไปกระทูเขาตอน คุยอย่างนี้เลยครับเพื่อ ตังติงทางเขาไอ้เงี้ยแต่มึงแจ้งกลางมาไง พ่อตัวเองที่เตือนพาจำมูลเลยมาไงโอ้ยโยมเอ้ย
นู่นครับ ตรงเครื่องฉายนะครับ
พี่อยู่แต่ทางที่เชิญกีตาน้ำหนักเกิน
ขวามือหน้าจอนะครับ ตรงเครื่องฉาย
พี่อยู่แต่สร้างเพื่อเจอ จนตากิติงตาเพากินถาโอ้ไอ้เงี้ยได้ไอ้มึงแข่งข้างก็มาไงเนี่ยตังเยอะเยอะตอนนั้นมัดไปก็อยู่
ทีมงานทำงานแข่งกับเวลานะครับ
หน่วยตอนนั้น ก็กีตาเพามาไงเอ้ย
วันนี้มาไวครับ วันนี้วันเสาร์ไม่ได้ทำงาน ก็เลยมาไว
พี่ด้วยหาซับอะไร
ได้ถ่ายไว
สเตบาตินทางที่พี่ด้วยหาซับหมดสบาย
ตู้นะครับ ตู้นะครับ ใช้ตู้เยอะนะครับ
เพื่อตะวันเพื่อ
ทางนั้นก็จะติดธงนะครับนู่นริบๆสูงๆนะครับ ตึก4ชั้นนะครับ โดยประมาณ
ผมชอบกินเมียนตาตาโลโล่เลย
นะฮะ อันนี้ก็จะใช้ช่อนะครับ ถ่วง ใช้ ช่อนะครับ ช่วยแรง
วัน ว่าไง
มีลูกพี่ใหญ่นะครับ ลูกพี่ใหญ่หน่วยd559เป็นนายแบบโฆษณาปุ๋ยตากระต่ายด้วยนะครับ <laughs> เกียร์ไต่ครับ สูตร18 98นะครับ
ปีนี้กระสอบละ 2,000 ละมั้ง
<laughs> ได้ค่าโฆษณาเขาไหมครับเนี่ย <laughs> อ๋อ
ซื้อจนเขาแถมเสื้อ
ซื้อจนเขาแถมเนาะ
ซื้อเยอะ
นึกว่าเป็นพรีเซนเตอร์
ปีที่แล้วซื้อเขาซื้อเขา40 ถุง
อ๋อครับ
ปีนี้คงจะซื้อ10 ถุงแหละเพราะว่าถุงหนึ่งมันเกือบ
<laughs>
2,000 นี่
ครับ แพงขึ้น อะไรก็แพงไปหมด เดี๋ยวก็ซื้ออากาศหายใจ หายใจอะครับ ยุคนี้
ปุ๋ยแพงปุ๋ยแพงก็
แต่
เป็นปุ๋ยนำเข้าเนาะ
ใช่แต่ว่า
แล้วน้ำมันเราผลิตเองได้ทำไมแพง
ใช่ครับ
ทินเนอร์เราผลิตเองได้ทำไมแพง
ครับ
ทินเนอร์ผลิตจากน้ำตาลอ่ะ เออผลิตเองได้ทำไมแพงอ่ะ
แต่ข้าวราคาถูกใช่ไหมครับ
โอ้ได้ตู้เลย เอามาสองตู้เอง โอ้ ไม่กันลังอ่ะ ไม่มีขึ้นมาใส่ใส่ให้ คือมันดึงไง
คลิปนี้จัดให้ยาวๆนะครับ จัดให้ยาวๆ FC บอกอยากดูนานๆ จัดให้ยาวๆครับ ยาวๆนี่10 กว่านาทีนะครับผม เครื่องก็ร้อนนะครับ10 กว่านาที โอ้เครื่องปั่นมาแล้วครับโอ้เครื่องปั่นมาแล้วครับ รวมใจวัยรุ่นเครื่องปั่นมาแล้วครับ เนี่ยเครื่องปั่นมาแล้ว นี่ครับเครื่องปั่น เครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟ
มีพิธีอะไรไหมตอนเย็น ไม่มี
โอ้ดีมากเลยครับ ไม่มีพิธีอะไรจัดเต็มได้เลยนะครับเย็นนี้ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะมีร้านค้านะครับร้านค้า FC ร้านมะพร้าวนมสดครับมะพร้าวปั่นนมสดแล้วก็ร้านนู้นก็ร้านค้า FC นะครับ ตามไปทุกงานเลย อันนี้เป็นเครื่องเซ่นนะครับ จะต้องมีพิธีเซ่นไหว้นะครับ ก่อน เปิด จะทำการ ลองเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการเซ่นไหว้นะ ครับสำหรับ FC ที่บอกว่าอยากดูเยอะๆผมก็ถ่ายให้15 นาทีแล้วนะครับดูให้จบด้วยนะครับ <laughs> สำหรับ FC ท่านหนึ่งที่บอกว่าอยากดูเยอะๆก็15 นาทีนี้ก็เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็เราจะมาเจอกันอีก ช่วงเทสเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม